เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีกระทรวงพาณิชย์เตรียมเปิดโครงการลดราคาออนไลน์ช่วงโควิดเดินหน้าช่วยร้านอาหารค่า จี พี ลดแน่ หนึ่ง มิถุนายนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีธีรรัตน์เพื่อไทยติงนายกรัฐมนตรีตัดงบกระทรวงศึกษาธิการมองตอกย้ำความไม่สามารถแยกแยะความสำคัญได้พร้อมเสนอให้มีการปรับปรุงระบบการศึกษาอย่างจริงจัง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีรัฐมนตรีสุริยะเผยอุตสาหกรรมไทยอย่างแกร่งผลศึกษาผลิตภาพการผลิตรวมสามปีย้อนหลังโตเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดสี่ห้า ต่อปีขณะสสอชี้ไทยมีจุดแข็งชูห้ากลไกยกระดับโตยั่งยืนล่าสุด สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีสคบทำปฏิญญาความร่วมมือกับผู้ประกอบธุรกิจ Delivery แล้วจำนวน สิบเจ็ด รายพร้อมเร่งรณรงค์สร้างความรับรู้ให้ผู้ประกอบการและผู้บริโภคปฏิบัติตามมาตรการเคร่งครัด
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup